หุยสัตว์หมดเลยไฟไหม้วัด เจดีย์วัดชัยชนะสงครามท่าแคอะค่ะ ตอนนี้เลย เวลา 13:37 นาทีอะ ขนลุกหมดเลยเนี่ยดูนี่ ตอนนั้นเห็นมาคือแบบเป็นควันแดงๆขึ้นเลยอะ ตอนนี้ไหม้เยอะมาก หัวใจเต้นตุบๆๆเลยอะ ตอนที่มาเห็นที่แรกนะเป็นควันขึ้นเป็นสีแดงๆแสดงว่ากำลังเพิ่งไหม้ อันนี้เราเลี้ยวรถกลับมาแล้วอะ ตอนนี้จอดอยู่ตรงสะพานอะ กลัว
สั่งจะลังลงพลัน ด้วยมือพี่ลังรถให้